แม่อันนี้แม็ก
เหรอ
บันไดเลื่อน
มันเสื่อน
มันเคลื่อน ใช่
มันเสื่อน มันเสื่อน
มัน เคลื่อนที่ อย่ามันจะตกลงมาคอหักเลย ไม่กระโดดเพราะพ่อจับไว้ก่อน โอเคไป เอาแม่ ไหนลงมามีที่สีแดง มาจับมือพ่อเร็ว
มันไม่มีแล้ว
เดี๋ยวมันมีอยู่นั่นไงเดี๋ยวพ่อจะพาไปเก็บนะ หนูหายแล้วเหรอหนูต้องจับมือพ่อไว้นะถ้าหนูหลุดปั๊บเนี่ย พ่อนั้นเลยนะ
เขาไม่มีตา
<laughs> ไม่ใหญ่เหรอ ชอบไหมคะ
ใช่ไหม60ใช่ไหมเดี๋ยวนะแต่ดีหยุดเลยเขาบอกว่าไม่ให้หยอดเหรียญให้หยอดแต่ธนบัตร ห้ามหยอดเหรียญ เอาพ่อจะเอาตังค์ใส่ให้แล้วอยู่เฉยๆก่อน ทำไมมันไม่ได้ ใส่ไม่เป็น
แสนดีอย่าพึ่ง
แสนดีรอก่อนได้ไหมนี่ไงพ่อเอาตังค์ใส่ให้ก่อน มันไม่รับตังค์อ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งหมุนได้ไหม ให้หย่อนไปก่อนเดี๋ยวอีกอันนึงเดี๋ยวอีกอันนึง เดี๋ยวอีกอันนึงโอเคนี่เอามานี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่งหมุนสิให้มันได้ก่อน อย่าเพิ่งเอาโอเคเอาหมุนมา นี่มาแล้วนี่ มาแล้ว
ยังไม่หมุนเลยมันเลือกให้เลย
เออมันจิ้มก็รูปลงมาเลยตัวไหนอยู่นี่กันได้
ไหน ไหนแกะดูดิ
นายไม่ได้ชี้อะไรอ๋อได้ตัวนี้
อะ
ไม่ได้สตีทเลย
แกะ แกะ
แจกไหม โอเคถือไป
เอาไป
นี่ไงเสร็จนี้ได้ตัวนี้แม่
โอเค
อันนี้ก็ไม่ได้นี่อันชมพูม่วงๆไม่ได้ตัวนี้ได้สีเหลืองอ่ะดีใจไหม
ดีใจ
อันนี้ชินจังเหรอเนี่ย
ป่ะ ป่ะ
กินข้าวอร่อย
เอา
อันนี้มันสีขาวนะเนี่ย
มันอร่อย
เออ โอ้โห อร่อยมากเลยเนาะ เด็กหญิงแสนดี
มันไม่ใช่ขี้นกมันเป็นไอติม
อ๋อ มันเป็นไอติมเหรอ แล้วก็กินดีๆอย่าให้มันเลอะ กินดีๆ
อร่อยไหม